เอาละ
ว้าวมื้อนี้ครับผม เมนูข้าวต้มครับ สุดยอดเราผัดผักบุ้ง ไฟอาจจะไม่แดง แรง แดง แล้วก็มียำ ผักกาดดอง2กระปุก ต้มเขา ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ดู กินข้าวต้มกุ้ยกันนะครับวันนี้
อืม
ร้อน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 
คือ แซ่บแล้ว
เก็บไว้ก่อน หั่นพริกก่อนครับผม
อืม
ทอดหมูเรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาเจียวไข่อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง ตามใจชอบครับผมปรุงรส
อืม
สุดยอด พี่น้อง ไข่เจียวได้แล้วร้อนๆนี่ใส่ไปเลย
ผสมผสานกันเลย แซ่บ
เพราะว่าเมนูเฮา
นี่ครับสุดยอด
ครับผม มาผัดผักบุ้งมานี่โอ
โอ้
้
ดูครับ
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับผมใส่น้ำมันหอยใส่นั่น
อันนี้ตำสูตรร้านอาหารเนี่ยเนาะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่ง เพราะว่าเราเบาไฟ เนี่ย อืม อืม สุดยอด
เฮ็ดกับข้าวกินกับข้าวต้มแซ่บๆครับ
ทำบู เนี่ย เหมือนตามร้านอาหารอะ
โดยเชฟจง
ลืมกันแล้วหรือยังอย่างเงี้ย ไม่ได้เจอกันนานครับผม อืม
เฮ็ดกับข้าวกินแลงกันครับผม
สีสันแล้ว สุดยอดแบบเลย
เดี๋ยวสิย่ำผักกาดดองอีก หั่นพริกไว้แล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆครับผม มาบัดนี้พี่น้องอุ้ยอลังการงานสร้างครับผม ไข่เค็มบ่ต้องย่ำครับผม
อย่าบอกนะว่าซื้อไข่เค็มร้านอื่น
ร้านไหน
ร้านที่เราซื้อ
ร้านไหน
ร้านไขมันอะ
ชิมดูก่อนค่ะค่อยบ่น
ยังไม่ได้บ่นถามเปล่า
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม
ใส่ใบเตยแล้วหอมเลย
ใส่ใบเตยใส่เผือกนะ
ใส่เผือก
แซ่บๆมากินน้ำกัน ผัดผักบุ้ง วันนี้อยากกิน
พี่มันไม่หาใบเตยไม่มีบ้านเรา
ใช่
มีอยู่
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างห้องน้ำ
โอ้ เจ้าจะกินไหมล่ะเขาจะเอามาใส่ให้
ตอนเมากินได้ยุ่ยเฮียบอก แค่นั้นเลย
ผัดผักบุ้งพี่น้อง โดยเชฟจงครับผมแล้วก็ ผักกาดดองแล้วก็ไข่เจียวหมูแดดเดียว ไข่เค็ม อ่ะ
มากิน
จวดน้ำกัน
ปริมาณ
ตักเลยจง
วันนี้ลูกชายไงเพิ่นมา
ไม่เจอกันนานเลย ลงทางไปสักไกล
ลงทางมาสักไกลเอานั่งนั่ง นั่งเลย เอาหม้อออกดิ เอาไหนก็ได้เอา โอเค ตั้งได้ไหม
หลัง
นั่งกลาง
ผู้ใหญ่มันใส่นั่งกลางเลย
อีเอา โอ้โห แย่ง ฮะ พี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นไรเหรอ
ใจ
มันมักเรียนกับสร้างมัน
ไหนเดี๋ยวก็เอาตะเกียบมาหน้า
ใช้หน่อย
ใช้หน่อย
น้อยใจ
นักกลัวกากกลัวกากเด้อฮะ
มันต้องใช้ยังซี
มาพี่น้องสุภูสุคนสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
หิวหิวหิว
กินข้าว วันนี้ข้าวต้ม
ต้ม
ไม่ผัดหมดเหรอผักบุ้ง ผัดหมดไหม
เนื้อผัดหมด
ทำไมไม่ผัดหมดได้น้อยยัง
โอ้กินให้หมดเลย ข้าวต้มมีอีกเหรอ
นานๆได้กินก็อร่อยอยู่
เนี่ยลื่นคอดี
ใช่
เรากินตั้งแต่ตอนที่เราไปหน้าหนาวเนอะ
แม่นครับ
ที่เราไปกิน
ผักบุ้งต้องหั่นจังสิ กินกับข้าวต้ม
เราไปกินที่อะไรนั่นเนี่ย คนเห็น
แม่ก็ต้องคนเนี่ยตรงนี้ก็มีอ่ะ
นึกถึงหน้าหนาวเลยนะ โอ้ย
อากาศหนาวกินร้อนๆแซ่บ
สุดยอด
เจอคือหิว
อะไรวะเนี่ย
ถ้วยมา
ขอบคุณค่ะ
FC ยัง
ถ้าแบบ บอนี่ก็ใส่มันเลยเนี่ย คำนี้ไง
ผัดผักบุ้งอร่อยไหม
ทีเนี้ยเนี่ยลูกโดนโดดแห้ง
อือหือ
ไก่อยู่ไหน
ไก่แช่ตู้ไว้แล้ว ไม่ได้เวฟ ได้ไหม ไข่เค็มบริย่ำพี่น้อง นำเลย แซ่บคือกัน กินข้าวต้มมันหิวเร็วอยู่ แต่ว่ามันแซ่บ ทุกอย่าง แซ่บมาก อร่อยไหม
อื
มาแล้ว
ม อืม
ได้ยินเสียงกินข้าวไหม
ละเมอ
แขกรับเชิญ
ละเมอ
หมูเลยเร็ว
มาแล้ว
ลูกใจมาเฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน บ่ เพิ่งว่างงาน
เดี๋ยวนะ ลองกระทะ <laughs> ลองเรา3 นาที เข้าเลย
ข้าวอยู่นะจง
ครับ
อร่อยนะ กินอย่างนี้ก็อร่อย
มันลื่นคอย
ไม่ได้กินมันไม่ได้กินนานไง
เออไปไว้ฝั่งนั้น
ถ้าเป็นข้าวสวยมันไม่ลื่นครับ
ใช่
มันกลืนยาก
แล้วมันก็ไม่ยุ่งยากด้วย มีแต่เมามีใบเตย เอาเฮ็ด ต้มกินเอง นี่ก็ไปกินร้านเขาเจ้า
กินข้าวเจ้านี้นิดเดียว
มันได้นิดเดียว
ยิ่งโควิดยิ่งน้อยลง
สุดยอด แซ่บมาก ติดมันเนี่ยเธอ
ไม่แซ่บไม่แซ่บยังไงหิวเลย
ค่อยๆนุ่ม แซ่บด้วยหิวด้วยเด้อ ผัดกระเฉดก็ได้ ผักบุ้งก็ดี พอดี น้องจงว่างมาเนี่ย ก็เลยมากินข้าวน้ำ
อืม
ว่าเมืองร้านพร้อม
ตรงนี้เริ่มดังไง เริ่มดังหาตัวยาก นั่นว่าแล้วไม่ใช่คนจีน <laughs> ไปแล้ว อืมอืม จบเลย
เยี่ยม สุดยอดทำมาก
ได้เลยครับ อ่ะ
สุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บแซ่บครับผมขอบคุณขอบคุณเติมเขาเติมน้ำกัน
สุดยอด เนี่ย
โอเคไปก่อนเนาะ
อืม
สวัสดีครับ